สองสามเริ่มค่ะ เพื่อนๆดูนะใครกินเสร็จหมดก่อนนะคะ ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม อืมการแข่งกินมาม่าเผ็ดในครั้งนี้ อ่ะ เขารอมานานแล้วอ้าวหกหกด้วยอย่าให้หกนะคะหกเก็บค่ะ กองเชียร์ดูนะคะดูเพื่อนเรานะ ดูสิใครจะกินได้หมดก่อน เราจะไม่มีการพักกินน้ำระหว่างการแข่งขันนะคะการแข่งขันนี้เราจะไม่พักกินน้ำเลยนะคะ เราจะดูความอดทนด้วยนะคะ
ผมใกล้จะหมดแล้ว สีชนะสีชนะสีชนะ
ยังค่ะยังไม่หมดค่ะชนะคือต้องเกลี้ยงค่ะทุกเม็ดเลย ดุเดือดมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เย่อะโอ้โหที่สองใครเป็นที่สองอย่าเพิ่งหยุดค่ะอย่าเพิ่งหยุดยังไม่หมดนะคะปึ๊บ ดูผู้ชนะดูปากผู้ชนะ ดูผู้ชนะโอ้
อร่อยมากไม่เผ็ดเลย
โหตกด้วย
เออไม่เผ็ดเลย
อะไรตกตกด้วยตกด้วยเก็บให้หมดค่ะเก็บให้หมด อืมอืม
สบายมากเลยครับสบายมาก
เผ็ดที่ได้ที่หนึ่งกับที่สองแล้วนะคะ นี่ค่ะอีกนิดนึงค่ะกินให้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือที่สามกับที่สี่นะคะใครจะชนะคะมาช่วยกันดูนะคะใครจะชนะคะที่สามนะคะที่สามกับที่สี่นะคะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะลงมานะคะที่สามนะคะที่สี่นะคะเป็นกำลังใจให้ที่สี่ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เกลี้ยงหมดเลยทุกจานโอ้โห ถามความรู้สึกของที่หนึ่งหน่อยค่ะเผ็ดมากไหมคะ
โอ้ไม่เผ็ดเลยอร่อยจัง
ไม่เผ็ดเลยโอ้กินเร็วมากหมดเกลี้ยงชามเลย
เป็นไง
เยี่ยมมากอือหือ
ผมฝึกกินเผ็ดนานแล้ว
อ๋อเหรอคะอ่ะโอเค โอ้โหอ่ะผู้แข่งขันกินน้ำก่อนค่ะกินน้ำเดี๋ยวเราจะมา
ขอบคุณครับ
สรุปผลการตัดสินอ่ะผู้แข่งขันมากินน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการตัดสินกันนะคะ
ฉันไหวแล้ว สบายมาก ไม่เห็น
อ่ะผู้แข่งขันมากินน้ำก่อนค่ะผู้แข่งขันมากินน้ำก่อน
กินอีกไหมกินอีกแล้ว